ขอบคุณครับอะขอไม่ท้าทีพี่เอค่ะเมื่อวานออกงานเตรียงมากเลยค่ะพีเ่เอหลังจากเราที่ได้รับเป็นผู้บทผูก่อนมาแน่ครับผมดีใจมากดีใจมากๆครับขอบคุณคุณจ๋าและพี่อั๋นด้วยนะครับที่ให้ขึ้นเป็นวิธีกรเมื่อวานเพราะว่าคิดถึงความรู้สึกนี้มากขึ้นไปถึงเวทีปั๊บเราจับเวทีจับหัวใจเราเออนี่แหละคือสถานที่ของเรา ีก็มีดราม่าอีกคนให้สัสมภาษณ์ก็มีดราม่าต่อยใจไหมครับว่าจะบอกว่าชินแล้วครับและจะบอกว่าเอาอย่างที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานเลยนะ,ะความพลาดในชีวิตของผมเนี่ยอยากให้คนดูของเราได้เรียนรู้ได้อดับไปด้วยเพื่อให้ชีวิตคู่ของเขาของเขาดีขึ้นแล้วถ้าออแกนไน์ไหนบริษัทไหนรู้สึกว่า มีงานที่เหมาะกับผมติดต่อมาได้นะครับพร้อมทําแล้วก็พร้อมทําอย่างเต็มที่เหมือนเดิมเหมือนตลอด25ปีที่ผ่านมาแต่รู้ว่ากขาีดามา่ไปนี่พี่เบอ,อกว่าอยากให้งานติดต่อมาเพราะที่ไม่วิ่งเข้าหางานอย่างทุณก็ไปควนลงอีกพี่มเเข้าใจเขาจะไม่แต่แตอนนั้นคือนั่นคือ,น,น,คอนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามาโดยตลอดเราเราเรา,เราไม่เก่งในเรื่องวิ่งเข้าหางานแต่ว่าเราโชคดีที่งานวิ่งเข้าหาเรา แต่อนาคตเราคงต้องวิ่งเข้าเข้าหางานบ้างแล้วแหะครับจะได้จะได้กลับมาทำงานมากยิ่งขึ้นจะได้จะได้ทำงานที่เรารักมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าไม่ว่างงานไหนก็ตามที่ผมมีโอกาสได้จับไม้แล้วขึ้นเวทีอ่ะผมมาทำให้ให้ได้120ตลอดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างที่เห็นมันก็องมีเรื่องนึงที่หลายคนก็ไม่เชื่อว่าเราจะเหลือเงินแค่เจ็ดจุดรอ เมื่อวานมีเงินจัดร้อยจริง,รงมีอยู่ใน,นกระเป๋าต้องแยกกันนะเงินในบัญชีส่วนตัวคือเงินที่เวลาไปอ่านสปอตโฆษณาอันนั้นคือเงินที่ใช้เงินที่ใช้กินใช้ซื้อข้าวซื้ออะไรก็แล้วแต่แต่ที่บอกเงินมันไม่เหลือคือเงินในบริษัทมันไม่เหลือเข้จายแยกแยกแยะกันนะไอ้ที่เจ็ดร้อยเมื่อวานมีเจ็ดร้อยในกระเป๋าจริงๆไม่ได้ไม่ได้พูดให้เห็นใจหรือไม่ได้พูดให้ให้คนด่าเล่น แต่เมื่อวานมี700ดร้อจริงๆเงินในบัญชีเราเหลือไม่เยอะอยู่แล้วแต่ตอนนี้เงินในบริษัทมันไม่เหลือเลยก็ก็เดี๋ยวต้องคอยดูกันไปว่าจะต้องทำยังไงครับมันมันกลายเป็นมีมไปแล้วพี่เอ๋เมื่อวานจนเจ็ดร้อวันนี้ชอบหนึ่งเขาฝากมาอีกคนนี้วันนี้ผมก็เท่าไหร่อ๋อเมื่อวานพี่อั๋นเพิ่งจ่าย วันนี้มีตังค์วันนี้มีตังค์เมื่อวันเมื่อวันเมื่อวันพี่พี่อัญจ่ายเงินสดของดีใจมากเลยครับมันพอใจไหมพี่เคไหมว่าพี่เคจะพูดอะไรตอนนี้ทุกอย่างเป็นดราม่าหมดอนจะบอกว่าเข้าใจทุกคนนะเข้าใจคนที่คอมเมนต์เข้าใจคนที่ส่งของกำลังใจมาให้เรารู้ว่าชีวิตตอนนี้ของเรามันไม่ได้ดีมากแต่เราแค่รู้สึกว่า ถ้าเราผ่านมันไปได้อะอนาคตเราจะเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิมกว่าเดิมอีกจากที่้าปีที่ทํางานมาเราเราจะเก่งขึ้นกว่านี้เพียงแต่ว่าบางวันมันยากบางวันตื่นมาแล้วคอมเมนต์ถล่มต้นต้นต้้จนบางวันเราไม่จับโทรศัพท์เรานั่งเรานั่งดู YouTube นั่งดูทีวีแล้วก็พยายามไม่คิดอะไร ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าพิธีกรเก่งๆของเรามีเยอะมากแล้วผมรู้สึกว่าผมหนึ่งในนั้นวันนี้เจอพี่อนกนั่นคืออีกคนที่เก่งแบมอีกคนที่เก่งแล้วผมรู้สึกหนิงไดจูนสาวิตรีเก่งหมดเลยเรารู้สึกว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเพียงแต่แค่ขอโอกาสให้มีโอกาสกลับมาได้ทำงานอีกก็แล้วกันาลา่คนที<ด>่ทำมาวันออกม<อ>า เขาออกไปมีท no oh. like mm ั้งคุณมีเรียนมีทั้งคุณแม่พี่ชายออกไปชาวหนึ่ก็คงว่ามันเต้องกดไปทางครอบครัวครับเขาไม่ได้ขนครับเขาเขาจะบอกว่านี่คือทีมซัพพอร์ตที่ดีสุดผมไม่ได้บอกให้มาเลยนะแต่แต่เขามาเพื่อเพื่อให้กําลังใจเซอร์ไพรส์ไม่ไม่เปเซอร์ไพรส์เขาบอกเดี๋ยววันนี้จะไปดูนะลูกแม่ไม่ได้เห็นลูกขึ้นเวทีนานแล้วแล้วเขาก็มาแล้วก็แบบมีเรียนมาเขาเพราะว่าเขาเรารู้ว่าเขาเป็นกําลังใจสําคัญ เขาใช้เวลาขึ้นเวทีอะไอที่เราเราฮึกเขิมเราสนุกเราเราอินกับงานเพราะเราหันได้มองหน้าเขาแล้วมันทำมัรจุดป,ประกาให้เราให้เราได้มีมีความสุขมีมีมีรู้สึกกับเวทีนี้มากยิ่งขึ้นแล้วพอเมื่อวานเสร็จงานพี่มิเรียมแล้วก็คุณแม่พ่ชายพูดอะไรกับพี่นิคบ้างดีมากเลยดีมากแต่สิ่งที่ชอบที่สุดคือ,อกำลังจะจบงานแล้วพี่อั๋นมาหลังเวทีผมก็ถามว่าพี่อั๋น วันนี้โอเคไหมแล้วเขาบอกว่ามีอะไรจะไม่โอเคอ่ะพี่ออเรื่องเรื่องเงินที่พีพี่พีเคบอกมาตลอดีก็คือมันเป็นแค่เงนินในบริษัทใช่ครับเงินในบริษัทเรื่องรถซูเปอร์คาร์สิปปสัต์อะไรอีกนก็<ะ>ไม่จะบอกว่าผมคือสิ่งที่โชคดีคือสิ่งเหล่านั้นเราจ่ายหมดแล้ว<ม>บ้านเราจ่ายหมดแล้วคอนโดเราจ่ายหมดแล้วเราเรายังถือว่าโชคดีกว่าอีกหลายต่อหลายคนเลยครับถ้าอยู่ใน สถานะเดียวกันแล้วเขายังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเน่ยโอ้โหเห็นใจเลยแต่ของผมคือเราเราทำงานเก็บเงินจ่ายทุกอย่างมาจบมาเป็นเกือบสิปีแล้วเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนั้นเราไม่ห่วงเราแค่ห่วงเรื่องกินนก็จะเข้าใจว่าที่พี่เกบอกว่าไม่มีเงินแต่ว่ารุปเปอราคาใดๆอะไรก็คือไปไหน ไม่ไม่มีเงินคือไม่มีเงินส่วนตัวคือคือไม่มีเงินกินใช้แต่เครดิตการ์ดจนเป็นเป็นหนี้ก็หลายแสนเลยแล้วพอเราได้เงินมาก้อนหนึ่งก็จ่ายหนี้หมดเงินมันก็หมดอีกก็ก็โอเคครับผมผมผมยอมรับทุกคนเลยว่าทํางานเก่งแต่เก็บเงินไม่เก่งแต่เก็บเงินไม่เก่งเลยต้องให้คนรอบข้างเป็นคนเป็นคนที่เก็บเงินแทนแต้ก็มีคนไม่เชื่อนะครับพี่โอเคว่าระดับอย่าง พ่อพอ,อยางพี่วิเคจะเลือเงินแค่นะเงนินในบัญชีเงนินในบัญชีเหลือเหลือแค่นี้แต่งเงินเดบริษัทไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือพี่เคขออนุญาตถามเรื่องนึงที่ต้นหออันนี้เท่าที่เคพูดได้นะคะที่เขาบอกว่าเขาอ่ะเลือกข้างชัดเจนไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับยังไงต้นหอมเมื่อคืนน้องรักยังไงต้นหอมเมื่อคืนพิธีกรคู่ไม่ผิดไม่ผิดที่ขนาดคนดูเราตอนเนี้ย บางคนอาจจะน้อยคนที่เลือกข้างผมที่เหลือเทไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ว่านี่คือธรรมชาติของคนไม่ว่าเลยครับต้นหอมไม่ว่าจะเลือกฝั่งไหนผมก็รักเหมือนเดิมต้นหอมเป็นคนเป็นคนที่น่ารักเขาเขาเขาจะเลือกฝั่งที่เขารู้สึกว่าน่าจะถูกซึ่งผมไม่ว่าเลยครับต้นหอมถ้าดูอยู่รักเหมือนเดิม เราจะอาจมีด่านะแต่เจะรับเหมือนเดิมไม่ไม่ถึงไม่ถึงว่าด่าด่าแย่เล่นกันะความสัมพันธ์เพื่อนก็คือยังจะมีให้กันทุกคน,รน,นครับดา,ดาด้ดาทุกคนทุกคนผมยังทำแชรข่าวเช้ากับดา่าด่ายังคุยกันได้เหมือนเดิม,ไม,ไ,มไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกผิดไม่มีความรู้สึกแย่อะไรกับใครเลยเพราะเรารู้ว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ยเราทำพลาดเองแล้วเราก็เข้าใจความพลาดนั้นแล้ว แล้วเราก็สะดุดมาหลายเดือนแล้วแต่ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาขึ้นเวทีเพราะเรารู้ว่าเราก็เป็นหนึ่งในพิธีกรที่ที่ทำได้ค่อนข้างดีถ้าถ้ามีงานไหนที่รู้สึกว่าเหมาะกับผมก็ติดต่อมาแล้วกันสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เปเกตปโกฎเพื่อนไม่เลย,เลยไม่ไม่โกรธใครเลยครับเพราะว่าความผิดอยู่ที่ผมผมทำเองผมเลือกเอง ผมตัดสินใจเร็วเกินไปเองแล้วก็ทำให้ทำให้อดีตภรรยาเสียใจทำให้เพื่อนๆเ,เสียใจอันนี้ยอมรับผิดเต็มๆแล้วก็ผมก็อยู่ความผิดกันนั้นมาห้าเดือนแล้วแล้วก็แล้วก็คิดว่าจะค่อยๆนับศูนย์ใหม่เริ่มกลับมาทำงานใหม่ถ้ายังมีโอกาสคพี่พีทันทีอีกเรื่มีหนึ่งค่ะที่เราไปทำบุญแต่ข่าวก็ดานออกไปว่าเราโดนขอ <laughs> อันนั้นเป็นเรื่องความเชื่อของผู้ใหญ่เอาจริงๆตอนไปทําบุญตอนนี้ไปวัดท่าไม้ไม่รู้เลยจะ,จะเรียกว่าโดนหลอกไปก็ได้ไปถึงแล้วเราเขาบอกโอ้โหอะไรกันเนี้ยมีพญานาคมีเพราะเราเราไม่เคยเข้าวัดมีโตะ๊ะมีเครื่องอาหารบูชาอะไรแ็มไปหมดเลยแล้วเขาก็บอกหลวงพี่วิเทนก็บอกว่าไปนั่งไปนั่งที่ตรงพญานาคแล้วก็ยกมือไหว้เราก็ทำ คือเราไม่รู้เราไม่รู้จริงๆชาวพุทธจะเพิ่งว่ากันนะอันนี้ไม่รู้จริงเราก,ก็ยกมือว่าเสร็จปั๊บขอบคุณท่านครับ<ม>กลับแล้วนะครับบอกยังยั่งยังไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทําไมวะเอาชุดขาวมาให้แล้วก็เราก็ไปนั่งเราก็อะไรวะในใจแล้วอยู่ดีก็สาดน้าโพลเราก็ไม่เข้าใจแล้วพอ,พอสาดน้ำจบแล้วบอกขอบคุณครับท่านครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ ยังมาคุยกับหลวงพี่ก่อน,เรา,านเราก็ไปนั่งคุยแล้วเราก็แต่เราเข้าใจแล้วอ๋อนี่คือวิธีทางพุทธที่เขาทำบุญกันแบบนี้นนยังไม่รู้เลยครับอันนี้ไม่ทราบอันนี้ขอโทษนะอันนี้ไม่ทราบจริงจริงอาทิตย์ที่แล้วก็โดนอีกรอบหนึ่งแล้วก็วันอังคารหน้านี้ท่านก็บอกว่ามาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วเรา พี่อูทมีการรุกุยแบบพี่พีเคไหมครับแบบทายทาัอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาบอกว่ามันเป็นเคราะห์กรรมอีกแป๊บหนึ่งจะหลุดและอีกแป๊บหนึ่งชีวิตจะกลับมาดีมากก็เราเราก็รู้สึกว่าเออมันกำลังใจเนาะก็ก็อะไรที่มันดีกว่านี้ก็ถือว่าดีมากแล้วคือณตอนนี้จะบอกว่าขอบคุณพี่พีเสียมบชนทุกคนเลยที่ที่ยังให้เกียรติสัมภาษณ์กันอยู่อ่ อะไรก็ตามที่ที่มันดีกว่านี้ต,ตอนนี้ถือว่าดีมากแล้วหลังจากที่ไปทำที่พี่แกรู้สึกไหมคะว่ามันดีขึ้นอยากให้สบายใจขึ้นจริงเออจริงๆอันนี้อันน,น,นี้อันนี้ไม่ได้บอกแม่ด้วยนะสบายใจขึ้นมันมันเหมือนกับมันเหมือนกับโลง่งแล้วเหมือนกับว่าปล่อยวางทุกอย่างอ้าใครอยากด่าแล้วด่าเข้ามาเลยมันมันเหมือนกับมันไหลไปตามน้ําอ่ะแล้ว แถมโดนพี่พี่หนุ่มพี่ชายอ่ะบังคับให้เปลี่ยนเบอร์ด้วยแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนเบอร์แล้วเออแต่พอทําแล้วจากคนที่ไม่เชื่อนะเริ่มเชื่อเหมือนกันเขอไม่ตอบนะได้ครับริเรื่องจริงมุกธรรมติการคือมีคนเราเราอยากอธิบายตรงนี้ยังไงเออ เมื่อที่พี่เคยสัมภาษณ์ว่าตั้งแต่คบกับอดีตภรรยาไม่เคยกินหมูป่าเลยะขับคุณมิเรียนได้ลองใช้ชีวิตแบบว่ากินอะไรง่ายๆข้างทางหมูป่าอาบัติอะไรแบบนี้คนก็เลยโยงไปว่าอ๋อเอาจริงๆจำไม่ได้นะแล้วก็แล้วกลับกลับมาจำได้ก็ตอนที่ไปกินกินข้าวกับมิเรียนนี่แหละไปกินหมูกระทะนั่นแหละตอนนั้นจำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จริงๆเพราะว่ากับอดีตภรรยาเรา เรากินอะไรกันเยอะมากเยอะมากจนจำไม่ได้ครับแล้วหมูป่าท้าก่อนนะเราถามเจ้าตัวนะถามไ้ไหมครับอ๋อมันเป็นแบบฟิล์มแล้วทำไมถึงยอมไปกินแบบที่มิเรียมิเรียกันหรบอ๋อเพราะว่าหน้าบ้านเราที่เชียงใหม่อ่ะมันมีร้านหมูกระทะแล้วมันหอมมากแล้วตอนขับรถผ่านน่ยก็เลยบอกเพาว่าเฮ้ยอยากลองหมูป่า เขาก็เลยชวนครอบครัวเข้ามาแล้วก็นั่งเรียนกันแล้วก็มาทำผูกกระทะให้กินซึ่งมันเป็นประสบกินกับครอบครัวแบบนี้ครอบครัวใหญ่ๆเป็นจะบอกว่าเป็นเป็นครั้งแรกเลยก็ได้ที่ใช้ชีวิตในเมืองไทยเนี่ยและได้กินกับครอบครัวอย่างนี้แลวทุกคนมาแย่งกันมาจั๊กจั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 กมาแย่งกันดีครับดีดีที่มีเขาอยู่ข้างๆดีที่มีมีครอบครัวเขาสปอร์ตเรา คือเขาารู้ว่าเรากำลังผ่านอะไรแย่ๆแ,แล้วก็หนักหนักที่สุดในชีวิตและแต่ว่าครอบครัวเขาก็พพอร์ตเราเต็มที่และและเราก็รู้สึกว่าเอออุ่นใจเนอะนอกจากมีคุณแม่มีพี่ชายที่อยู่กรุงเทพแล้วมีครอบครัวที่เชียงใหม่ที่ที่คอยพพอร์ตเราอยู่ด้วยครับเรียกว่ากำลังใจตอนนี้มันดีขึ้นในทุกๆวันดีดีขึ้นครับดีดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วพองานเริ่มกลับมาเราเริ่มมีโอกาสได้คว้าใหม่เราเริ่มมีโอกาสได้รันงานค่อยคอย่คอยยีขึ้นแต่ต้องขอบคุณต้องขอบคุณเอทามากเลยนะเอทามเอทามีเดียของผมที่ทำมา25ปีที่ไม่ว่าจะดีจะแย่ขนาดไหนไม่เคยคทิ้งกัดีนี้ถูกว่าพี่มีเดียเนี่ยคือของขันสุดพิเศษเลยไหม จะถือว่าดีที่สุดครับดีดีดีที่สุดจริงๆเพราะว่าโอ้โหถ้าไม่มีเขานะแล้วแล้วทุกอย่างมันทับถมแบบนี้แล้วเราพลาดมปในชีวิตพลาดแล้วพลาดอีกแล้วเขาพยายามมาดึงเราอะ่ะ ถือว่าดีที่สุดละตอนที่เขาค่านตอนชูดุกทางค่ะพี่มิเรียนอะคะโดนราม่าฟ้องร้องเราแล้วจะราม,ม่ากลับไปเราเราได้มีการให้กำลังใจปกป้องยังไงบ้างคือต้องบอกว่ามิเรียนเขาเป็นคนเขาเขาเขาเป็นลูกสาวแล้วเขาผ่านการสูญเสียสามีมาแล้วเสียชีวิตไปแล้วเขาค่อนถ้าสาบบ้านเนี่ยคือ หน้าเขาเนี่ยจะด้านกับผมเยอะมากอันนี้ชมอันนี้ชมหน้าเขาจะด้านว่าผมคือเขาเขาเขาสาเขาาเขาแกงกว่าไม่พี่แกต้องกเาเขาจะแข็งแกงกว่าเขเอาสามสเขาแข็งแกว่าเขาเขาแข็งเขาแข็งแกล่าผลครับผมผมเป็นคนที่ ผมผมเป็นคนที่ผมเป็นคนที่ที่เซนซิทีฟมากครับและยิ่งคือถ้าเวลาทํางานและคนรักเราช้าฟี่มากเลยแต่เวลาคนด่าปั๊บเราเราจะดาวกว่าคนอื่นเยอะมากเขาจะสามารถรับสิ่งเหล่านี้ได้แล้วแล้วผมก็ต้องขอบคุณที่ที่ที่มีเขาเป็นเหมือนเหมือนกับกำบังที่ดีในช่วงที่ชีวิตแย่ เขาเป็นกำลังใจให้เราเาามาทาทาี่ีอะไรนะโเคสามสเขาคือผมอ่านทากโอขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณค่ะ